มหาวิทยาลัยเวสเทิร์น เป็นมหาวิทยาลัยที่ให้คุณได้มากกว่า ด้วยประสบการณ์การเรียนรู้รูปแบบใหม่ เลือกในสิ่งที่คุณเป็น อิสระในแบบที่คุณเป็น มหาวิทยาลัยเวสเทิร์น อิสระแห่งการเรียนรู้ มหาวิทยาลัยเวสเทิร์น จัดการเรียนการสอนใน 3 วิทยาเขต มหาวิทยาลัยเวสเทิร์น กาญจนบุรี มหาวิทยาลัยเวสเทิร์น วัชรพล มหาวิทยาลัยเวสเทิร์น บุรีรัมย์ ด้วยวิธีการการจัดการการเรียนการสอนที่ทันสมัย เน้นให้นิสิตได้เรียนรู้ผ่านการฝึกปฏิบัติจริง ด้วยแนวคิด Freedom for Learning อิสระแห่งการเรียนรู้ มหาวิทยาลัยเวสเทิร์น ตระหนักถึงความสำคัญที่ได้มีส่วนผลิตบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ด้านบริหารธุรกิจตามการพัฒนาของประเทศ ที่ก้าวเข้าสู่เป็นประเทศอุตสาหกรรมใหม่ โดยมีการเรียนการสอนด้วยความหลากหลายของหลักสูตรในคณะต่างๆ ที่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนรู้ได้ครบทุกสาขาวิชาชีพ ตั้งแต่ระดับปริญญาตรีถึงปริญญาเอก ให้คุณได้เลือกในสิ่งที่คุณอยากเป็นได้อย่างอิสระ ด้วยกระบวนการการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัยจากอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะสาขาวิชา และมีการสอนผ่านการปฏิบัติจริง ในห้องปฏิบัติจริงที่ทันสมัย เปิดประสบการณ์การเรียนรู้เสมือนได้ทำงานจริง ห้องปฏิบัติการ ที่มีเครื่องมือที่ช่วยพัฒนาทักษะของนิสิตได้เป็นอย่างดี มหาวิทยาลัยเวสเทิร์น ตระหนักถึงความสำคัญ ที่จะมีส่วนผลิตบุคลากร ด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ด้านสังคมศาสตร์ ตามการพัฒนาของประเทศ ที่ก้าวไปสู่ประเทศอุตสาหกรรมใหม่ ดังนั้นเราจึงเน้นการสอนด้านวิชาปฏิบัติการ โดยมีห้องปฏิบัติการเทคโนโลยีอย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งนิสิตสามารถฝึกปฏิบัติได้อย่างเต็มที่ และสามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคต ที่นี่ไม่จำกัดการเรียนการสอนอยู่เพียงในห้องเรียน ทุกๆที่สามารถเป็นห้องเรียนสำหรับคุณได้ ด้วยหลักสูตรการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ที่ครอบคลุมทั่วประเทศทำให้มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นของเราเป็นผู้นำด้านการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ที่มีนิสิตหลายหมื่นคนจากทั่วประเทศ และมีอัตราเติบโตสูงขึ้น สมกับเราได้ชื่อว่า ผู้นำการจัดการศึกษาออนไลน์ ที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงมหาวิทยาลัยที่ให้ความรู้จากการศึกษาในห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ หรือการค้นคว้าเท่านั้น แต่ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตด้วยกิจกรรม กีฬา สันทนาการต่างๆ ที่ส่งเสริมให้คุณได้ใช้ชีวิตตลอดการเรียนที่นี่ อย่างอิสระในแบบที่คุณเป็น กว่า 20 ปี มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นมีปณิธาน มุ่งมั่นในการพัฒนาบุคลากร ระบบการศึกษา มุ่งมั่นที่จะเป็นมหาวิทยาลัยแห่งอนาคต ที่จะส่งเสริมนิสิตกลายเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพ ด้านวิชาการ และด้านวิชาชีพ ควบคู่กับความมีคุณธรรม จริยธรรม และยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพของตน เพราะจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประเทศมีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน